เปิดวาร์ปวาโย ภีรวัฒน์เพื่อนพระเอกหุ่นแซ่บในละคร มัดหัวใจยัยซุปตาร์ สนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละคร มัดหัวใจยัยซุปตาร์ ผลงานของผู้จัดไก่วรายุทธมิลินทจินดา ที่ปล่อยให้แฟนๆได้ชมกันตาแฉะ ห้า วันรวด และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่ง ที่น่าจับตามอง นั่นก็คือธีรดลหรือที รับบทโดยภีรวัฒน์เพื่อนสนิทกัจจัง รับบทโดยกลัฟ คณาวุฒินั่นเอง ที่เพิ่งเปิดตัวในโมเมนต์ชวนใจหายใจคว่ำและ challenge เข้าฉากดราม่ากับนางเอกรุ่นพี่ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ สำหรับภีรวัฒน์ สารีวงษ์ ชื่อเล่นวาโย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาอุตสาหกรรมเครื่องยนต์จากรั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลขอนแก่น โดยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเดินแบบ เล่น เอ็ม วี เพลง และประกวด ได้รับรองอันดับหนึ่ง มิสเตอร์เชียงใหม่ สองพันสิบแปด และ จี เอส บี Gen Campus Star สองพันสิบแปด จนได้เริ่มชิมลางผลงานละครเรื่อง มัดหัวใจยัยซุปตาร์นั่นเอง สถานะปัจจุบันยังคงโสด และสเปคของเขา ขอแค่คนที่คุยกันแล้วเข้าใจ มีความเป็นผู้ใหญ่ และไม่จู้จี้จุกจิก เอาเป็นว่าสาวๆคนไหนอยากจะทำความรู้จักหนุ่มคนนี้ให้มากยิ่งขึ้น ก็ตามวาร์ปไปที่ ไอ จี ได้เลยล่ะค่ะ